ประสบการณ์โดนกระสือไล่ เรื่องเล่าสยองขวัญจากพันทิป ดอท คอม สวัสดีครับ ผมชื่อคิง คุณเคยสงสัยกันหรือเปล่าว่า ดวงไฟที่เรามักพบบ่อยๆตอนกลางคืนมันคืออะไร แถวบ้านผมหลายคนก็บอกว่าเป็นผีกระสือ หลายคนก็บอกว่าเป็นผีปอบ บ้างก็ว่าผีโพง บ้างก็ว่าเป็นของที่คนเล่นของเอามาทิ้งไว้ ก็ว่ากันไปตามความเชื่อของแต่ละคน แต่ที่เชื่อกันเหมือนๆกันเลยก็คือเราไม่ควรเข้าไปอยู่ใกล้กับมัน บ้านของผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ คนสุรินทร์ก็จะพูดกันหลายภาษาแล้วแต่สภาพแวดล้อม มีทั้งเขมร ลาว ส่วย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาไทยกับภาษาเขมร ผมนั้นก็พูดได้ทั้งไทยและเขมร ผมใช้ชีวิตอยู่แบบเด็กบ้านนอกทั่วๆไป กับข้าวก็กินง่ายๆ ไม่ค่อยได้ซื้อ หาปูหาปลา หากบเขียดกินไป มีอยู่ครั้งหนึ่งผมจำได้ขึ้นใจ วันนั้นพ่อพาผมไปส่องกบ ตอนนั้นก็ดึกมากแล้ว ถ้าถามว่าผมกลัวผีไหมบอกเลยว่าไม่ แต่ก็ไม่ลบหลู่นะครับ บรรยากาศตอนหลังฝนตกนี่กบจะออกมาร้องกันระงม ซึ่งผมก็มาหากบกับพ่อแบบนี้เป็นประจำผมมัวแต่ตั้งใจหากบจนเดินไปชนพ่อ ผมร้องเสียงหลงเพราะดันชนข้อศอกพ่อเข้าให้ พ่อหันมาทำเสียงเป็นการส่งสัญญาณว่าให้เงียบๆ ผมมองหน้าพ่ออย่างงงๆ ในความมืดที่มีเพียงแสงไฟจากแบตที่เราใส่ไว้บนหัวเท่านั้น ที่ทำให้เรามองเห็นทางได้ แต่พ่อกลับปิดไฟ ทั้งของพ่อแล้วก็หันมาปิดของผมด้วย ตอนนั้นผมงงมาก ยังไม่ทันได้ถามว่ามีอะไรผมก็ต้องนั่งลงตามแรงกดของพ่อ
เงียบเงียบ เห็นนั่นมั้ย
ผมมองดูรอบๆก็ไปเห็นแสงไฟสีแดงๆออกส้มๆสลับสีเขียว มันไม่ใหญ่มากเพราะเหมือนมันอยู่ไกลจากเราพอสมควร แต่มันไม่ได้อยู่กับที่ มันสว่างสักพักแล้วก็ดับ ดับไปพักหนึ่งมันก็สว่างอีก แต่ก็ไปโผล่อีกที่หนึ่ง ซึ่งที่ที่มันไปโผล่มันก็ห่างจากที่ที่มันอยู่ตอนแรกมาก นั่นแปลว่ามันต้องลอยเร็วพอสมควร
แสงอะไรฮะ
ผมถามพ่อ
เบาๆ กระสือมันมาหากินของเน่ากินกบกินเขียด อยู่เงียบๆ อย่าส่งเสียงดัง ถ้ามันได้ยินแล้วมันจะไล่เอา
ผมตกใจมาก ใจสั่นเลยตอนนั้น เคยได้ยิน แต่เพิ่งเคยเจอกับตัวก็ครั้งนี้แหละครับ ตื่นเต้นสุดๆเลย ผมกับพ่อนั่งมองอยู่นาน สักพักแสงนั้นมันก็หายไป หายไปนานมาก ผมก็คิดในใจ หรือมันจะไปแล้ว ทันใดนั้น พรึบแสงไฟนั้นก็มาโผล่ตรงหน้าผมกับพ่อ
เฮ้ย
ผมตกใจมาก มันไม่ได้อยู่ใกล้มากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ห่างจากเราเท่าไหร่ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันกำลังมุ่งหน้ามาทางเรา พ่อจับมือผมไว้
วิ่ง
คราวนี้ผมใส่เกียร์หมาเลยครับ วิ่งสุดชีวิต มันก็ลอยตามมาด้วย ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะโดนผีกระสือไล่ พ่อบอกให้วิ่งไปคนละที่ หาทางมุ่งหน้ากลับบ้านให้ได้ ผมกับพ่อจึงปล่อยมือกันแล้ววิ่งหนีสุดชีวิต มันตามผมมาครับณเวลานั้นผมอยากจะร้องไห้มากเลย ผมวิ่งจากทุ่งนา มุ่งหน้าไปที่บ้าน ซึ่งมันไม่ได้ไกลเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าทำไมวิ่งตั้งนานไม่ถึงบ้านสักที ผมวิ่งด้วยหันไปมองด้านหลังด้วย แสงนั้นหายไปแล้วพ่อก็วิ่งตามผมมาติดๆ แล้วอีกนิดนึงก็จะถึงบ้านพอดี ผมนี่โคตรดีใจเลย และนี่ก็คือประสบการณ์ของผมที่ครั้งหนึ่งเคยโดนผีกระสือไล่ มันตื่นเต้นมากครับ ใจนี่เต้นตุ๊บๆ แต่สิ่งที่ผมยังคาใจอยู่ก็คือ มันหายไปไหน ผมได้คุยกับพ่อ พ่อบอกว่ามันเห็นแสงไฟจากบ้านคนมันก็เลยไม่ตาม ซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ผมเองก็งงอยู่เหมือนกัน แต่แค่รอดมาได้ผมก็ดีใจมากแล้วครับ